ไอ้ไอ้นี่เตะยางงาม
พีพีได้แต้ม
เสือคาบดาบ
จับคู่กับเสียโอครับโชคดีไม้แบบบ้านไผ่ครับ
สามสี่ น้องกานต์ได้แต้ม
เสือคาบดาบ
สามห้า
ครับ ไปรีสูบยากัน เขาจะว่า
ลูกออกน้องกานต์ได้แต้ม
เขาจะว่าครับ เสือคาบดาบ
หกสาม สลับครับเบอร์ห้าส่ง
เจอเสือคาบดาบเลยเดี๋ยว โชคดีไหมแบบอ่ะ
นักกีฬาพร้อม หก
โอ้
สาม
เสือคาบดาบ
พีพีได้แต้ม หกสี่ บล็อกดีน้องกานต์ได้แต้ม
ครับในสนามที่หนึ่งนะครับหลังจากจบคู่นี้นะครับน้องกานต์กับพีพีคาราโอเกะจะเป็นการแข่งขันระหว่างทีม Honda พบกับน้องวินบินบีนะครับ ท่านผู้ชมครับทีม Honda นะครับก็ประกอบไปด้วย
เสือคาบดาบ
ทีมชาติ ชุดล่าสุดนะครับแชมป์โลกล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับ
เจ็ด สี่
แฟนๆตะกร้อก็จะเพิ่งไปไหนนะครับ นำทีมมาโดย
พีพีได้แต้ม
ทวีศักดิ์ทองศาสตร์ครับราชันวิพันธ์พรเทพถิ่นบางบนครับ แชมป์โลก อีสตาร์เบอร์ซีรีส์ล่าสุดที่ประเทศเกาหลีครับวันนี้มา โชว์ฝีเท้าให้แฟนๆตะกร้อชาวอำเภอพลแล้วก็ทั่วประเทศได้รับชมกันครับ
ห้าเจ็ด
ก็อย่าเพิ่งไปไหนครับแฟนๆตะกร้อครับ ตามสีเสื้อของ Honda ครับ
พีพีได้แต้ม
ขอบพระคุณไปยัง ท่าน ธีรเดชสมปิตะด้วยนะครับในนามของทีมสโมสร Honda นะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันครับ
หกเจ็ด น้องการได้แต้ม
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับท่านผู้ชมครับที่ระดับแชมป์โลกจะมาทำการแข่งขันให้เราได้รับชมครับ เป็นโชคดีของเราด้วยนะครับ ที่ปีนี้ทางงานไหมขอนแก่นไม่มีการแข่งขันฟุตบอลตะกร้อนะครับ
หก แปด
ทำให้ซูเปอร์สตาร์นะครับ ของเมืองไทยนะครับมารวมตัวกันที่นี่วันนี้ครับ
ลูกดีน้องการได้แต้ม เก้าหยุด ฝั่งทีมพร้อม เก้าหก น้องการได้แต้ม สิบหก ลูกออกพีพีได้แต้ม สิบเจ็ด ลูกออกพีพีได้แต้ม แปดสิบ ลูกดีน้องการได้แต้ม แปดสิบเอ็ด น้องการได้แต้ม แปดสิบสอง น้องการได้แต้ม สิบสามแปด น้องการได้แต้ม น้องการขอเปลี่ยนตัว ผู้เล่นเข้าหมายเลขเจ็ดผู้เล่นออกหมายเลขหก
มาแล้วครับน้องการครับ พี่หนุ่มลงมาในแต้มสุดท้ายครับแชมป์โลกล่าสุดครับยศวัฒน์อุทัยจรูญศรีครับ
อีกแต้มเดียวเกม สิบสี่แปด
แชมป์โลกล่าสุดที่เกาหลีนะครับคนนี้ครับ พี่หนุ่มครับยศวัฒน์อุทัยจรูญศรี
พีพีได้แต้ม
นี่ละทีมชาติในไทยทีมชาตินี่แหละสุดยอดแล้วครับ เนี่ย ความใฝ่ฝัน ถือว่าแมตช์ใหญ่เลยครับความใฝ่ฝันนะผม
สิบสี่เก้า
แม่นครับ เดิมพันกับอีกแบบนึงเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าแบบแชมป์โลกมันๆได้นะครับ
ลูกออกเกมนักกีฬาลงเส้นสนาม
แม่นครับ ไม่ต้องห่วงเลยคลิปลงไปยอดวิวพึบเลย
สรุปผลการแข่งขันในเซตที่สองครับน้องการเป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนนสิบห้าต่อเก้า
ครับ ครับ
สรุปผลการแข่งขันน้องการชนะสองต่อศูนย์เซตเนื่องด้วยโควิดนะครับนักกีฬาแยกย้ายครับ
มาถึงงานนี้โดยเฉพาะเลย
ขอบคุณครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับก็เป็นน้องการลอตเตอรี่นะครับที่เอาชนะนะครับทีม
น้องการลอตเตอรี่นะครับ ชนะพีพีลาโคราเกะไปสองต่อศูนย์เซตครับ
พีพีคาราโอเกะไปสองต่อศูนย์เซตครับ
โอ้โห
เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่ต่อไปครับ